สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บกลับมากันอีกครั้งกับรายการเสี่ยงcookนี้เรามาทำอะไรกัน
อื
หม่าล่าผัด
ทำ หม่าล่าหม่าล่าผัดละ
ผัดหม่าล่า
โอเค
เออ
แค่เนี้ยเหรอ
ผัดหม่าล่าเราก็ไม่รู้ว่ามันทำไงแต่เห็นมันรู้สึกว่ามันแบบอยากกินอะอยากกินหม่าล่าแต่ขี้เกียจไปปิ้งแล้วก็เลยเราทำกันแบบผัดดูจะผัดแบบจีนๆอะวัตถุดิบที่ต้องใช้ก็มีต้นหอมผักชีไม่ใช้ผักชีแล้วแค่เรามันต้องซื้อคู่กันอะ
มาเป็นเซตเออมาเป็นเซต
เออมันคุ้นๆจะทำไมมันคุ้นๆแปลกๆเหมือนเดจาวูเลยเหตุการณ์เนี้ย
ซื้อที่เดิมเลยปะเนี่ย
แล้วก็มีเห็ดเข็มทองกับเห็ดอะไรวะมันเรียกเห็ดอะไรวะ
ลืมชื่อเห็น
ออริจิวะ
ใช่ไหมตากล้องใช่แล้วบอกว่าใช่
โอเค
เออ
<laughs> แล้วก็มีเนื้อวัวใครใช้เนื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรใช้ได้หมดแต่เราใช้เป็นเนื้อวัวเป็นส่วนเนื้อสไลด์นะครับผมแล้วก็มีผัดหม่าล่าก็ต้องขายไม่ได้อยู่แล้วปะ
นี่ใช้เนื้อสไลด์
แน่นอนนั่นก็คือ
หม่าล่าไง
ซอสพริกไงเออ ข้าวเปล่าอะไรเงี้ยเออ
หม่าล่ามาแล้วกูคิดไม่ทันเลยอยากเล่นมั่วแต่คิดไม่ทันเมื่อกี้เตรียมซอสก่อนขั้นตอนแรกเราต้องไปทำซอสหม่าล่ากันไปหมักไปทำซอสหม่าล่าที่ต้องใช้ก็มีซอสหอยนางรมเราไม่บอกหรอกตามยี่ห้ออะไร แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็มี พริกหม่าล่า เราใส่น้ำมันงาเลยเพราะเราชอบแล้วก็น้ำตาลไม่อย่าลืมทำไงนะตากล้อง
ลองเท่าๆกันก่อนอย่างละสองช้อนก็ได้อะ
ได้
แล้วน้ำตาลช้อนหนึ่ง
ประมาณช้อนครึ่งแล้วที่หกไปข้างๆ
เออก็สองช้อนแล้วที่หกแหวะ
อีกหน่อยไหม
มันจะหวาน
อ๋อ
จริงทำนี้ก็ลองชิมก่อนได้นะต้องอยู่ในชาม
อ๋อเออว่ะเพราะมันไม่มีอะไรดิบขยี้ให้น้ำตาลละลาย ใส่อันนี้ประมาณใส่มาเท่าไหร่นะ
สักครึ่งช้อนก็ได้
ว่าไม่น่าใช้ครึ่ง
นั่นแหละ
แล้วก็ใส่ น้ำมันงา ลงไป
น้ำมันงา
น้ำมันงา น้ำมันงา
พูดธรรมดาได้น้ำมันงงมาง่าน่ารักเชียว
ได้ปะได้ปะ ชิมดิชิมดิโจ้ชิมดิ
โอ้โห มึงต้องทำไม่ต้องผ่านแล้วมึงแดกซอสอ่ะ
มันยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่เพิ่มไหม ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เปิดแม่งได้ไหมเนี่ย
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันไม่เผ็ดเลยเนาะไม่มีรสเผ็ดเลย
แล้วมันเป็นรสชา
อื
รสชานมอ่ะ
เอออ้วนกันพอดีพวกเรา
เป็นไง
มันหวานเนาะ
รู้สึกมันหวานแล้วใส่น้ำมันหอยเพิ่ม
ใส่พวกรสเค็มเพิ่มอ่ะ
ตัวทำไมว่าตอนแรกอ่ะ
เออนั่นเลย
มันไม่หวานมากนะแต่ไม่รู้ว่า
ลงไป
ดีละ
เริ่ม
ว่ามันเผ็ดไม่พอว่ะใส่พริกป่นไหม
ใส่ดิ
เออพริกป่นใช้งานตากล้องนะ
ต้องใส่ด้วย
เป็น POV ไงแบบมือทำอ่ะเออ
อ๋อ
อันนี้ลงไปผัดด้วยป่ะหรือว่าแค่ตกแต่ง
ผัดด้วยผัดด้วย
โอเค
อุ้ยลั่นนี้
อันนี้ไม่ใช่สูตรนะอันนี้ไม่ใช่สูตรนะ โอ้โห
เสฉวนไงก็อ่ะชิมดิ
โอ้โห ลองแดกแล้ว ชิมชิมเหี้ยไม่กล้าชิมเลย
กูแสบตาแล้วตอนนั้น
เออ เพราะสูตรมั่ว
ประเด็นคือเราไม่เคยทำเว้ยมันไม่มีสูตรแบบตายตัวเราแค่แบบรู้สึกว่ามันน่าทำดี
ใช่ไม่ได้ทำ ใช่อยากทำอยากแดกอ่ะอยากกินอ่ะ
ทำแบบตามใจฉันอะ ข้าวเนื้อ มาหมัก โอ้
โอ้
ยแล้วก็เอาเนื้อมาคลุกนะครับเพราะเราจะหมักแล้วก็เนี่ยพอผัดแล้วก็ใส่ไปทั้งหมดนี่เลยทั้งซอสทั้งเนื้อ โอ้โห มันกับแก้มนะก็ประมาณนี้แล้วก็ทิ้งไว้สักพักแล้วก็รอแล้วก็ไปทอดกัน
แล้วเราก็เตรียมในส่วนของผักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีต้นหอมซอย มีเห็ดเข็มทองกับเห็ดออรินจิ นะครับ แล้วก็มี หอมใหญ่ที่ซอยไว้แล้วนะครับ
เอาละนะ แล้วก็ใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนครับผม
โอ้เยอะนะ
ใช้หน้าครับตาย ใส่แล้วก็ได้นะ
ไป
หอมใหญ่นี่เราผัดแบบจีนๆ
ทำไมเราใส่ของใหญ่ก่อน
ทำไมอ่ะ
อยากรู้เฉยๆอะเผื่อแบบไงไม่มีมุกอะ
อ๋อนึกว่ามีมุกอะไร ถ้ามันหอมเลยผัดมันหอม
เออคุยแบบสาระไงคุยแบบทำอาหารอยากรู้
อ๋อ ใส่ต้นหอมต้นหอม มาก็หยิบเนื้อมาเนื้อที่เราหมักไว้นะครับผม ใส่ไปเลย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 
ใส่หมดเลยเหรอ
ต้องไวต้องไวต้องไวใส่หน้า
คนให้หน่อยเอาไปด้วย โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหน่ากินเหรอ
น้ำมันกระเด็นนะมือร้อนหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย มาเห็ดมาเลยบ้างเห็ดมาเลย โอ้ยผักที่หั่นไว้ค่อยๆใส่ตามลำดับ ไปครับ โอ้โห
คุณฟังเสียงดิ
ซุปเปอร์ไอดอลเลยอะ โอ้โห
ก็คุณรอแดดเหรออยู่เนี่ยแบบ เต็มหน้าเต็มตาแล้วเนี่ย
เอาผัดให้มันสุกครับผม ไปก็ประมาณนี้เรียบร้อย <coughs> เอา <coughs> ไอ้สัตว์จมูกทองคำพอละพอละ
เดี๋ยวเทมาเลย
กลัวมันจะหกใส่มือมึงเลยป่ะต้องโต๊ะด้วย
วางไว้
สุดไอดอล
โอ้โห รุนแรงจัด
แล้วก็มาลองกันนะครับผมกับเมนูหม่าล่าผัดเนื้อเป็นแบบจีนจีนอ่ะจีนแบบลองซูเปอร์ไอดอลเลย
ไหนลองสิ
ซูเปอร์ไอดอลเดเชียลรุมโดเมนี่พอละ มาชิมกันดีกว่า
เอาเลย
เออ
จัดไป
เดี๋ยวไปครับชิมครับ
ลองเลยนะ
นี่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 ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่มีมันด้วย
นี่ โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยดู
เอาคุณดูดิ
ช่ำๆอ่ะ
ดูน้ำมันหยดเท่
ข้าวตามซะด้วย
ดี
อร่อย
ดีจริงดีจริง
นะมารีวิวนะครับมาดูกัน
จะเผ็ดไหมเนี่ย <laughs> ไม่กินเผ็ดซะด้วย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดกินได้ว่างเลยนะ
นี่
งั้นขอข้าวแล้ว
ชิ้นนี้แล้วกัน สำลักความอร่อยอ่ะ
เผ็ด
อ้าว
ไม่เผ็ดชา
เออ
ดูกันดูกันครับ
จะเบิกป่ะ
อร่อยเฉย
อร่อยเพราะเป็นเนื้อเลยป่ะ
เออโอ้โห
เนื้อโคตรดี
ไทยหน้าจัดเลย
ไม่กินเผ็ด
อุ้ยโอ
โอ้ โหโมมาด้ามาชั่วภาษาเฮีย มั่วมาแล้ว เป็นไงเป็นไง
อร่อยเลย
ใช่ปิดกล้องอะไรไปแดกแล้ว
เออ
อร่อยไม่ไหวดีจริงดีจริงคือทำง่าย
อร่อยเฉย เราคิดว่าจะอร่อยเลยเพราะว่า เราแบบตามใจเราเลย
คือซื้อเราซื้อมาลองทำนะเราซื้อเนื้อมา
เราไม่มีสูตรอะไรในหัวเลย
ไม่มีเลย
เออ
เราซื้อเนื้อมาแล้วด้วยซื้อมานิดเดียวเพราะกลัวกินไม่ได้อยากลองทำถ้าแบบมันน้อยคือกินไม่ได้คือไม่เป็นไร
อืม <laughs> เออแต่นี่มันอร่อยเฉย
แต่มันดีอร่อยเฉย
เนื้อหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ด้วยความเป็นเนื้อโคตรดีเนื้อกินกับเนื้อแบบดีดีจัดเลย แต่ได้ซื้อมาน้อย
เออไม่คิดว่าจะอร่อยเลย
เนี่ยคุณทำเนี่ยนะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนเนี่ย
โอ้โห
อิ่มอร่อย
อร่อยเลยเอออร่อยจริงแต่ลองทำมันได้ไม่ยากผัดหม่าล่าเนื้อที่ไม่คิดว่าจะอร่อยแต่อร่อยเฉยจบกันแค่นี้นะครับผมฝากเมนูนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเพราะว่ามันอร่อยจริง
อร่อย
มันอร่อยจริง
พูดไปเถอะ
<laughs> ไปแล้วก็เจอกันใน EP หน้ากับรายการเสี่ยงcook นะครับผมเราจะทำอะไรหรือเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนทำเมนูอะไร
ติดตรงนี้ตลอดเลย
ก็ติดตามกันไว้นะครับผมว่า EP หน้าเราจะพาไปทำอะไรหรือทำเมนูอะไรไปรีวิวอะไรก็คอยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไม่ชอบใจหรือว่าอยากจะติหรืออยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมไป
ดูเหงื่อกู
ไป
เจอกันใหม่ครับผมกับรายการเสี่ยงcook
ดิ